ครับวันนี้กลับมาลิ้นกับไทยมีมดนะครับ อยู่คูสุดเด้อพี่น้องเด้อ ครับ มาลิ้นกับไทยมีมดอยู่คูสุดนะครับเบิ่งดู พาเดี๋ยวมาเบิ่งคูสุด นี่ครับบรรยากาศคูสุดนะครับเนาะ ครับ มากับไทยมีมดนะครับเนี่ยเดี๋ยวมาเนี่ย ไปเบิ่งป้ายซะก่อน เขาจะไปสุดเขาจะไปเบิ่งป้าย ป้ายอันนี้ สิพามาเบิ่ง นี่ คูสุดกับสุดอยู่ตรงนี้แหละนี่ ใครย่างลงไปนี่ลงไปต้องหารพุ่นแหล้วเนาะ นี่นี่ป้ายเพิ่น มาเบิ่งดู คืออันเหลื่อมเท่าละ คูสุดระเบ้อไปสั่งนี่ คนรูปหล่อคอย นี่ครับ มาย่างขึ้นสะพานสักก่อนเด้อย่างขึ้นสะพานลิ้นก่อน สะพานเล็กนี่ แต่บรรยากาศครับ นี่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 เห็นบ่ นี่มัน ครับบรรยากาศ บรรยากาศอยู่คูสุดเด้อนี่เด้อ พี่น้อง เออนะครับ <coughs> พอดีว่ามาเฮ็ดธุระนะ มาเฮ็ดธุระอยู่อันโรงพยาบาลนี่ พาพี่น้องมาลงบอกโรงพยาบาลนี่ ครับก็เลยมาเลาะลินสะก่อนได้ ชมบรรยากาศเด้อคันแม่นเผื่ออยากมาก็มาเด้อ ไปมีโอกาสมาลินก็มาเด้อผู้น้องหาน สุด สุดลูกหูลูกตาเพิ่นเลยเนาะ โอ้ ตอนแรกเขาอยู่พุ่นก็เบิ่ง ครับพี่น้อง ถ้าเห็นไทยคนรูปหล่อจังหน่อย นี่นี่ คนหล่อ เฮ้ยบ่เห็นดอกตุ่มก็บ่เห็น เอาสำนี้แหละครับ ไปคลิปหน้าเด้อ เอาสำนี้เด้อ